ปี 2567 กรมส่งเสริมการเกษตรได้ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยสามารถผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง สร้างรายได้เพิ่มขึ้นสู่การเกษตรที่ยั่งยืน ภายใต้หลักการ ตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรได้นำมาปฏิบัติให้สำเร็จเป็นรูปธรรม นำมาสู่ผลการดำเนินงานตามภารกิจ 7 ประเด็นดังนี้ 1. พัฒนาแปลงต้นแบบสู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูง 1 ท้องถิ่น 1 สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ผลักดันพัฒนาแปลงต้นแบบตำบลนำร่อง 500 ตำบล ปัจจุบันพัฒนาไปแล้วใน 26 จังหวัด 43 อำเภอ 46 ตำบล กับ 14 ชนิด สร้างรายได้เพิ่มขึ้น 1.5 เท่า ก้าวเข้าสู่เป้าหมายรายได้เพิ่มขึ้น 3 เท่า ในปี 2570 พร้อมขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องอีก 200 แปลง ในปี 2568 2. พัฒนาพื้นที่ยกระดับผลิตภัณฑ์มวลรวมระดับจังหวัด เพื่อสร้างต้นแบบการพัฒนาสิ่งที่มีอยู่เดิม และเชื่อมโยงตลาดเกษตรมูลค่าสูง โดยการปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิต 8 มิติ สู่เกษตรมูลค่าสูง ด้วยเกษตรแม่นยำ เชื่อมต่อการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน โดยใช้พะเยาโมเดล แม่ฮ่องสอนโมเดล และเกาะพะยามโมเดล เป็นต้นแบบในการขยายผลสู่พื้นที่อื่นต่อไป 3. สานพลัง 8 เครือข่าย สร้างกลุ่มคลัสเตอร์การผลิตการตลาดสินค้าเกษตรชุมชน ด้วยการเสริม 5 ทักษะ สร้างเครือข่ายผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร เพิ่มผลิตภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยการจัดอบรมหลักสูตรพัฒนาเกษตรกรสู่ผู้ประกอบการเกษตร Agripreneur และหลักสูตรสานพลังเกษตรกรรุ่นใหม่ เพื่อสร้างแนวคิดเพื่อการดำเนินธุรกิจด้วยการฝึกทักษะ 5 ด้าน 4. ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภาคเกษตร โดยการปรับตัวและบรรเทาผลกระทบจากภาวะโลกร้อนด้วยหลักวิธี 3 R's คือ Rehabit Replace with Perennial Crops Replace with Alternate Crops มาประยุกต์ใช้เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และพร้อมสนับสนุนการสร้างมูลค่าเพิ่ม จากการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายต่อซังข้าวและเศษฟางเหลือใช้ บริหารจัดการแปลงที่ปลอดการเผา รองรับมาตรฐาน GAP PM 2.5 ฟรี รวมถึงส่งเสริมและพัฒนาแปลงต้นแบบ การปรับเปลี่ยนชนิดและวิธีการปลูกพืชบนพื้นที่สูง จากพืชไร่เป็นสวนไม้ผล เศรษฐกิจแบบผสมผสาน และการปรับเปลี่ยนพืชทางเลือกบนพื้นที่ราบ สู่ Climate Smart and Regenerative Agriculture เพื่อพัฒนาและยกระดับสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 5. การขึ้นทะเบียนผู้ให้บริการทางการเกษตร ด้วยการร่างระเบียบการขึ้นทะเบียน ผ่านคณะกรรมการนโยบายและแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์แล้ว เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรได้เตรียมระบบรองรับผ่านช่องทางดิจิทัลไว้แล้ว โดยจะเกิดประโยชน์ในหลายภาคส่วน เช่น ภาคเกษตรกรจะมั่นใจได้ว่าการให้บริการทางการเกษตรมีมาตรฐานและตรวจสอบได้ เลือกใช้บริการจากผู้ให้บริการที่พึงพอใจ ในราคาที่สมเหตุสมผล ผู้ให้บริการทางการเกษตร Service Providers สามารถใช้โอกาสการเข้าถึงฐานลูกค้าที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้น และเกิดการประหยัดต่อขนาด Economic of Scale และสร้างแรงหมุนกลไกตลาดที่มีประสิทธิภาพ 6. ส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และการบริหารจัดการธุรกิจเกษตรในทุกช่วงวัยด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ทำให้เจ้าหน้าที่และเกษตรกรเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ดิจิทัล และแหล่งข้อมูลทางวิชาการด้านการเกษตรที่ถูกต้อง จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ง่าย รวมทั้งข้อมูลของ Plant Science and Biotechnology Circular Technology โดยสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ ทุกเวลา เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลความเสี่ยง ปรับปรุงและพัฒนาผลิตภาพการผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรได้อย่างเหมาะสม ผ่านช่องทาง Notification Farm Book Application ซึ่งมีเกษตรกรโหลดใช้ประโยชน์แล้วกว่า 5 ล้านราย 7. การใช้ประโยชน์จากข้อมูลและเทคโนโลยีเครื่องจักรกลสมัยใหม่ เพื่อเพิ่มผลิตภาพการผลิต พัฒนาระบบการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ด้วยการจัดตั้งศูนย์ประมวล วิเคราะห์สถานการณ์ภัยพิบัติด้านพืช เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลและประเมินความเสี่ยงด้านภัยพิบัติธรรมชาติ น้ำแล้ง น้ำท่วม โรคแมลงศัตรูพืช ภาวะเศรษฐกิจพืชสำคัญ ซึ่งจะทำให้ทราบแนวโน้มของปัญหา สามารถกำหนดวิธีการปรับตัว และบรรเทาผลกระทบจากปัญหา หรือสร้างโอกาสการพัฒนาที่ดีกว่า กรมส่งเสริมการเกษตร เริ่มต้นปรับเปลี่ยนภาคการเกษตร สู่เกษตรมูลค่าสูง ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ควบคู่กับการจัดการทรัพยากรทางการเกษตรอย่างยั่งยืน เพื่อให้เกษตรกรไทยมีรายได้เพิ่มสูงขึ้น รอยยิ้มของเกษตรกรคือความภาคภูมิใจของเรา